สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปกติการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับรถของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งในการติดตั้งอุปกรณ์เสริมนั้นเราจะเน้นไปในเรื่องของการประหยัดว่ารถแต่ละคันมีการประหยัดเชื้อเพลิงได้อย่างไรแต่วันนี้นะครับเราจะเสนอกันอีกแง่มุมหนึ่งนั่นก็คือรถที่มีการติดตั้งอุปกรณ์ร่วมของร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งไป หลายหลายเดือนแล้วนะครับมีการวิ่งมาถึง ห้าหมื่น กว่ากิโล เอ่ออยากจะทราบนะครับว่ารถคันนี้หลังการติดตั้งเราจะมีผลเป็นอย่างไรบ้างวันนี้เรามีโอกาสได้มา พูดคุยกับท่านผอ.นะครับเออขอทราบชื่อนิดครับ
ครับผม ภูดิส พันแสนครับผู้ในการโรงเรียนวัดโคกหมูอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทครับ
ครับ โดยตำแหน่งหน้าที่ท่านก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับฉะนั้น สิ่งที่จะคุยกันต่อไปนี้เนี่ยคงคงต้องถามว่าหลังจากที่ติดตั้งไปแล้วรถคันนี้เป็นยังไงบ้างฮะเคยเคยไปซ่อมเครื่องยนต์เคยไปทำอะไรไหมครับ
ตั้งแต่ติดตั้งมาก็ประมาณปีกว่าตั้งแต่ผมไปรับตำแหน่งผู้อำนวยการนะครับตั้งแต่ มกราปีห้าห้านะครับก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องระบบเลยครับไม่เคยมีการปรับแต่งเครื่องยนต์ทั้งนั้นเลยครับเดิมๆนะครับ
ครับ อืม
ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
หลังการติดตั้งไปแล้วเนี่ยการอัตราการเร่งเครื่องยนต์นะฮะเป็นยังไงบ้างครับ
อัตราการเร่งนะครับ
ก่อนการติดตั้งและหลังการติดตั้งครับผิด
ก่อน ก่อนติดตั้งนั้นมันวิ่งอืดนะครับ
ครับ
การออกตัวอะไรเห็นได้ชัดพอติดตั้งแล้วการเหยียบการแซงต่างๆวิ่งวิ่งปกติผมวิ่งร้อยกว่าร้อยยี่สิบร้อยเดี๋ยวผมวิ่งไวมากนะครับอาจจะเห็นชัดเจนนะครับ
ครับ
แล้วการประหยัดถือว่าประหยัดมากครับเพราะว่าผมเคยเอ่อเมื่อก่อนเติมเดือนประมาณหมื่นสามหมื่นสี่เดี๋ยวนี้เหลือประมาณเจ็ดพันกว่าหรือแปดพัน
ครับ
ครับ
เอ่อในแต่ละวันเนี่ยรถคันนี้จะเฉลี่ยอยู่ที่กี่กิโลเมตรฮะการใช้
ก็วันประมาณเก้าสิบโลครับ
เอ่อทุกวันนะฮะ
ทุกวันเลยครับวิ่งประมาณเก้าสิบโลทุกทุกวัน
ครับ อืมครับ
ถ้าถ้าไปประชุมก็ประมาณร้อยร้อยยี่สิบถ้าผมเข้าอำเภอหันคา
ครับครับครับ
ก็ประหยัดได้เยอะครับผม
ครับ
เห็นผล คุ้มครับ
ครับ ในในส่วนของเอ่อความรู้สึกและอยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมที่มีรถเหมือนกันอย่างนี้มามาติดตั้งอุปกรณ์ร่วมเนี่ยนะฮะเอ่ออาจารย์คิดว่ายังไงฮะ
ก็อยากจะบอกท่านผู้สนใจนะครับเพราะว่าผมเองนั้นคือผมทดลองคือศึกษามาประมาณตกปีกว่านะครับผมเปิดดูของทางเว็บไซต์ของท่านใหญ่ยนต์แล้วมีความมั่นใจครับเพราะว่าระบบต่างๆนั้นผมดูแล้วทางคณะอาจารย์วิศวกรรมต่างๆมาทดลองแล้วผมก็มาติดมาติดเรื่องของระบบโดยตรงเลยตอนแรกผมกะจะเปลี่ยนเครื่องเครื่องยนต์แล้วก็มาติดตั้งพอถามท่านใหญ่ยนต์แล้วบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนบอกพอมาติดตั้งได้เลย ก็อยากเชิญชวนครับเพราะว่าเห็นผลทันทีครับ
อืม
ประหยัดได้สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
เรียกว่าเครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องยนต์เดิมๆ
เครื่องยนต์เดิมๆนะครับเครื่องยนต์เดิมๆเพราะว่าไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่า
ครับ
ประหยัดด้วยแล้วก็ทนด้วยเครื่องดีเซลเราฮะไม่อยากไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องพูดง่ายๆนะฮะให้ติดตั้งระบบนี้โดยตรงฮะ
อ่า
แอล พีจี
ครับ
บวกดีเซลบวกน้ำเปล่านะฮะ
ครับ
ถือว่าสุดยอดครับตอนนี้
เสียงของเครื่องยนต์เนี่ยเป็นไงบ้างฮะติดตั้งแก๊สไปแล้ว
ปกก็ปกติฮะเสียงก็เรียบนะฮะก็ไม่มีผมติดมาปีกว่าก็ไม่เคยมีอะไร
อืม ฮะ
และไม่เคยมา ซ่อมแบบอะไรไม่เคยมีเข้าแต่เช็คเครื่องอย่างเดียวแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ครับ
ก็เหมือนเดิมครับ
ครับ
แล้วก็วิ่งดีกว่าวิ่งดีกว่าเดิมเยอะ
ครับ
ประหยัดเยอะครับ
ครับครับ ถามถึงความคุ้มตรงนี้นะฮะเอ่อมาติดเนี่ยหลายหมื่น นะฮะ
ก็ ครับผมหลายหมื่นครับประมาณ
เอ่อมันมันมีความคุ้มมากน้อยเพียงใดฮะ
ผมว่า ไม่เกินสองเดือนนะคุ้มนะครับเพราะตามหลักแล้ววิ่งประมาณอย่างผมประมาณเก้าสิบโลก็เดือนประมาณหมื่นกว่าบาทอยู่แล้วครับประมาณไม่เกินสามเดือนนะครับแล้วก็เครื่องก็อยู่ตลอดละตลอดที่เราใช้งาน
ครับ ฮะ ครับ
เราจะอยู่กี่ปีแล้วแต่เราสิบกว่าปีก็อยู่ตรงนี้นะครับจนกว่าเราจะขายรถ
เรียกว่าหลังการติดตั้งไปแล้วเนี่ยใช้สามสี่เดือนคุ้ม
คุ้มครับสามสี่เดือนผมว่าคุ้มเพราะว่าผมวิ่ง
นะ จากนั้นไปก็เป็นกำไรเลยใช่ไหม
เป็นกำไรครับ
อืม
เออก็ต้อง อยากเชิญชวนนะครับผู้สนใจนะครับเพราะว่าผมเห็นแล้วมันเกิดที่ตัวเองก็อยากจะเชิญชวนเพราะว่าอยากจริงครับยุคนี้ด้วยครับต้องต้องใช้อย่างเงี้ยครับ
อ่า
เครื่องก็เหมือนเดิมครับผม
ครับ